คอนโดถูกทำเลดีย่านไนท์บาซ่า
เหมาะกับการลงทุนที่
ไนท์บาซ่าคอนโดเทล
ไนท์บาซาร์คอนโดเทล
สวัสดีค่ะทุกคนน้ำ Perfect Home นะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กับพี่ออม Perfect Home ค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาอยู่ที่ไนท์บาซ่าค่ะ แล้วเราอยู่ที่
ไนท์บาซาร์คอนโดเทลค่ะ
อ่าวันนี้นะคะ แน่นอนว่าพี่ออมเนี่ยจะต้องมีซับดีๆนะคะ มาฝากเราแน่นอนเป็นแบบไหนบ้างคะพี่ออม
ใช่ค่ะน้องน้ำคอนโดนะคะอยู่ย่านไนท์บาซาร์เลยนะคะ เป็นห้องสตูดิโอหนึ่งห้องน้ำนะคะ ขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะ ราคาอยู่ที่ล้านต้นๆเองค่ะน้องน้ำ
อุ้ยเหมาะกับการลงทุนมากค่ะ เพราะแถวนี้คือย่านนักท่องเที่ยวเลยจะ
ทำเลดีด้วย
ใช่ค่ะทำเลดีแล้วก็มีสถานที่ใกล้เคียงอะไรบ้างคะ
ก็จะมีย่านไนท์บาซาร์นะคะ แล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตลาดวโรรสค่ะ
อ่า
แล้วก็เดินไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ประตูท่าแพค่ะ
อ๋อเดินทางเข้าตัวเมืองคือสะดวกมาก
สะดวกมาก
อุ้ยอยากจะเห็นห้องแล้วค่ะพี่ออมเดี๋ยวพาน้ำไปดูได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะน้องน้ำ
งั้นเราไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปกันเลย
โอ้โหพี่ออมห้องกว้างมากเลยค่ะคุณผู้ชมขาเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยรู้สึกถึงความอบอุ่นเลยค่ะแล้วห้องคือกว้างมากๆเดี๋ยวเราจะให้พี่ออมนะคะให้รายละเอียดแล้วก็อ่าให้คำอธิบายคุณผู้ชมว่าห้องนี้ให้อะไรยังไงบ้างค่ะ
ยินดีค่ะน้องน้ำ ห้องนี้นะคะก็อยู่ใจกลางไนท์บาซาร์เลยนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ เป็นห้องสตูดิโอนะคะ ขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะ แล้วก็คุมโทนสีน้ำตาลหมดเลยค่ะ
อืม อ่าอันนี้เข้ามาในห้องแล้วปุ๊บเราก็จะมีอ่าเฟอร์นิเจอร์ให้แต่นะไม่แน่ใจว่าอันนี้คือเป็นที่นั่งหรือว่าที่ใส่ของวางของเนี่ย
อันนี้เป็นชั้นวางรองเท้าค่ะน้องน้ำอืม
โอ้ ย ที่ใส่รองเท้าแล้วเราก็แบบเตรียมความพร้อมก่อนออกนอกห้อง
ใช่ ใช่ ก็ สามารถนั่งได้แข็งแรงเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ คุมโทนหมดเลย ลายเดียวกันหมดเลยค่ะทั้งห้อง
อืม
ตู้เสื้อผ้า
มาจนถึงนี่เลย
ใช่
โต๊ะเครื่องแป้ง
โต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าเราจะ adapt เป็นโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ
อ๋อเป็นโต๊ะทำงานได้โต๊ะเครื่องแป้งได้นะคะอยู่ที่เราจะใช้ใช่ไหมคะพี่ออมค่ะ
เอากินข้าวก็ได้นะน้องน้ำแบบ
อ๋อใช่
บางทีเหงาเหงากินข้าวกับตัวเองคุยกับตัวเอง
อ๋อ อยู่คนเดียวก็เนี่ยค่ะไม่รู้จะคุยกับใครก็คุยกับตัวเอง
<laughs> ค่ะ โซนถัดมานะคะ ก็จะเป็นโซนพักผ่อนหย่อนใจนั่งเล่น
ค่ะ อ่า ตรงนี้
แล้วก็ใช่เป็นโซฟา โซฟาแล้วก็โต๊ะ
โต๊ะก็คือเป็นโต๊ะไม้นะคะ
โต๊ะไม้
แล้วก็ข้างล่างก็เป็นไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นไม้หมดเลยใช่
อ่า
แล้วก็ลายเดียวกัน
กว้างมากเลยนะคะเนี่ยน้ำกับพี่ออมคือนั่งยังเหลือที่นั่งเลยนะคุณผู้ชม
ใช่ อืม น้องน้ำแล้วเดี๋ยวพี่จะโชว์อะไรให้น้องน้ำดู
อะไรคะพี่ออม
<chuckles> ทีวีค่ะ
ฮะทีวียังไงคะ
นี่ค่ะ สามารถขยับ นี
อ่าทีวีขยับ
อยากนั่งพักผ่อนหย่อนใจ เราก็สามารถนั่งดูทีวีได้ <chuckles>
อ๋อน้ำก็งงอยู่ตอนแรกอะคุณผู้ชมว่าเข้าห้องมาเนี่ยทีวีคือเขาหันตรง
เออ
น้ำก็ว่าเออถ้านอนแล้วจะดูทีวียังไงแล้วถ้ามานั่งตรงนี้จะดูยังไงเพราะว่าตรงข้ามกับโซฟาจะเป็นครัวอ๋อคือเขาหมุนได้ค่ะ
อืม หมุนได้รอบทิศ
โอ้โหไปจนถึงห้องครัวเลยนะคะก็คือ
ทำกับข้าว
How to ทำกับข้าวทำอะไรไม่เป็นก็เปิดดูเลย
<chuckles> เปิดได้เลย อา จะไปเตียงนอน เตียงนอนขยับไปได้เลยค่ะ นี
อ่าดู Netflix ก็คือดูละครอะไรเอ่ยก็คือเพิ่มความใกล้เข้ามาอีกนะอุ้ยแล้วก็คือเตียงนุ่มมากพี่ออมขาเตียงนี่มีขนาดเท่าไหร่คะ
่ อืม เตียงขนาด ห้า ฟุตค่ะน้องน้ำ แล้วก็ให้ฟูกให้เตียงไปหมดเลย
อ๋อไม่ใช่แค่เตียงนะทุกคนก็คือให้ที่นอนนิ่มๆนี้ไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็มีโต๊ะ โต๊ะหัวเตียงด้วยนะคะน้องน้ำ เข้าชุดกับเตียงกับเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดของห้องเลย
อ๋อ ให้เลยโอเคค่ะต่อไปเป็นโซนครัว
ค่ะ ให้เลย <chuckles> โซนครัวค่ะนี่ค่ะ ก็จะมีเตาไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์ทำครัวครบหมดเลยค่ะน้องน้ำ
อ่า
มีเอ่อชั้นวางของเนาะ บิ้วติดกับห้องเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
เข้าชุดกับห้องหมดเลย
อันนี้ก็คือมีช่องเก็บของให้เยอะมากทุกคน คือเคาน์เตอร์ครัวมันดูเหมือนจะเล็กนะคะ แต่ว่าเขาเน้นพื้นที่ใช้สอยนะ ตรงนี้ก็เก็บได้เก็บได้
ใช่ สามารถเก็บของเก็บอะไรได้หมดเลยนี่น้องน้ำ
อืมเฟอร์นิเจอร์หรือว่าอะไรต่างๆที่เห็นในคลิปก็คือให้หมดเลยรวมถึงอุปกรณ์อันนี้ด้วยนะคะเนี่ยโอ้โหคุ้มมากจริงๆเรียกได้ว่ายกกระเป๋าลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ตรงนี้เขาข้องใจมาก เขาให้ไหมคะ
ให้ค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมคุ้มมากแล้วก็เหมือนกับว่าห้องนี้เนี่ยพี่ออมบอกว่าราคาล้านต้นต้น
ล้าน
ต้นขนาด
ต้น
ต้นขนาดไหนถึงล้านห้าไหมคะ
ๆ ไม่ถึงค่ะ
โอ้ยไม่ถึงล้านห้าแต่ได้ขนาดนี้คุ้มแล้ว
โอ้ ล้านต้นๆเองค่ะน้องน้ำ
ค่ะ
ค่ะ โซนถัดมานะคะ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำค่ะน้องน้ำ
เอ๊ะเขาให้ option อะไรบ้างคะเนี่ยห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำนะคะ ก็จะแบ่งโซนอาบน้ำแล้วก็
เข้าห้องน้ำอ่า
โซนเข้าห้องน้ำใช่เวลาจะอาบน้ำเราก็ปิดได้
ค่ะ
เพราะว่าน้ำจะได้ไม่กระเด็นไป ตรงโซนที่เราเข้าห้องน้ำเนาะ
อ๋อโอ้โหแม้แต่ผ้าม่านการอาบน้ำก็ยังเป็นสีน้ำตาลอ่ะ
ค่ะ อ่า
อันนี้คือฝักบัวแล้วทำไมมีฝักบัวสองอันคะนี่อันนี้
อันนี้จะเป็นแบบ rain shower สำหรับอาบน้ำสระผม แล้วก็ทำเอ็ม
อ๋อ
วี ก็ได้น้องน้ำ
วันไหนอกหักนะก็คือ
อืม
ร้องไห้เปิดนะตรงนี้เลยแล้วก็นี่คือให้
เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ
อ่ามากแล้วก็กระจกเอยใดตรงนี้ก็คือกว้างนะคะทุกคนแล้วเมื่อกี้แอบเห็นพี่ออมขา
ค่ะ
ประตู
ประตูห้องน้ำ ทำสำเร็จเรียบร้อยติดกระจกพร้อม
two in one
เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็มาจัดทรง
เอ่อจัดเครื่องแต่งกายให้พร้อม
ใช่
หรือจะเต้นออกกำลังกายตรงนี้อ่ะตอนเย็นตอนอะไรก็แอโรบิก
<chuckles> อ่ะเปิดเปิดทีวี เปิดทีวี
อ๋อใช่ใช่ใช่
เปิดทีวีเต้น
เปิดทีวีเต้นตรงนี้อ่ะเต้นเบเบ้หนึ่งแมทนะคะแล้วก็มองตัวเองว่าอุ้ยพร้อมละพร้อมแล้วก็พอ
อ่า <chuckles> <chuckles>
<laughs> อันนี้คือหมดแล้วหรือยังคะนี่ในห้อง
ยังไม่หมดค่ะน้องน้ำห้องนี้ยังมีระเบียงห้องอีกค่ะ
อ่าเอ๊ะน้ำสังเกตดูอันนี้คือมีแอร์ด้วยให้หนึ่งตัว
อ๋อใช่ค่ะ ให้แอร์ด้วย
อ๋อเย็นฉ่ำมากแล้วก็ประหยัดไฟเบอร์ห้าด้วยนะคะ
ประหยัดไฟเบอร์ห้าใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็แล้วก็ห้องนี้นะคะก็ติดประตูมุ้งลวดให้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างแบบบางทีเรา อยากเปลี่ยนบรรยากาศเราก็เปิดประตูกระจกแล้วก็ปิดประตูนี้ได้ป้องกันแมลงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อวันไหนที่เราไม่อยากเปิดแอร์เนาะอยากใช้ลมธรรมชาติวันไหนที่ลมแรงๆนะคะก็นี่เลยใช้ประตูมุ้งลวดแทนเนาะ
อืม อืมแล้วก็มีผ้าม่านคุมโทนสีน้ำตาล
เลิศคนที่ชอบสีน้ำตาลนี่ต้อง love ห้องนี้แน่นอน
เลเวอร์
ไปเลยค่ะ
อ่า นี่ก็จะเป็นโซนระเบียงนะคะน้องน้ำ
ค่ะ
เบื่อเบื่อบรรยากาศในห้องก็มาเปลี่ยนบรรยากาศตรงนี้มานั่ง
เอาโน้ตบุ๊กมานั่งทำงาน
นั่งทำงานตรง
จิบกาแฟคุยงานนะคะหรือว่าเราจะเปลี่ยนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่อยากเออเป็นโซนอย่างนี้เราก็อ่ะเป็นโซนตากผ้า <chuckles>
อ่าตากผ้าได้เพราะว่ามีลมเข้าตลอดทั้งวันเลย
ใช่ อืม
อืมเยี่ยมมากเลยค่ะ
ลม เข้าตลอดเลยค่ะห้องนี้อย่างถ้าเราเปิดเนี่ยก็จะมีลมเข้ามา
ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อน
เลิศค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับห้องที่พี่ออมพาเรามาชมในวันนี้นะคะนะรู้สึกว่าห้องเนี้ยรู้สึกว่ามีความอบอุ่นนะคะแล้วก็คุ้มมากกับราคาเดี๋ยวจะให้พี่ออมเนี่ยช่วยทวนรายละเอียดให้คุณผู้ชมอีกสักหนึ่งรอบค่ะ
ได้ค่ะ ก็ห้องนี้นะคะอยู่ที่คอนโดไนท์บาซ่าคอนโดเทลนะคะ อยู่ใจกลางไนท์บาซ่าเลยนะคะห้องเป็นห้องสตูดิโอหนึ่งห้องน้ำนะคะ
ค่ะ
ขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ล้านต้นๆ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ยครบพร้อมเข้าอยู่หมดเลยค่ะ
อ่าก็คือให้ไปหมดเลยที่เห็นในคลิปนะคะแล้วก็เหมาะกับสายลงทุนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เป็นราคา น่ารักแล้วก็ทำเลดีนะคะ แล้วก็สามารถปล่อยเช่าได้ แล้วก็ได้เงินคืน
อืมเรียกว่าได้แบบว่าทุนคืนไวกำไรคุ้มแน่นอนใช่แล้วค่ะแล้วก็ที่นี่เนี่ยใกล้สถานที่อะไรบ้างคะพี่ออม
ใช่ค่ะ ก็หลักๆเลยก็คือไนท์บาซ่าค่ะ ก็เดินออกไปนิดเดียวก็จะถึงละไนท์บาซ่าแล้วก็มีห้างพันทิพย์ค่ะ แล้วก็ไปอีกนิดนึงก็จะเป็นตลาดวโรรสค่ะ หรือว่าที่ชาวเชียงใหม่เรียกกาดหลวง
อาการหลวงของชาวเชียงใหม่นั่นเองนะคะแล้วก็ที่คอนโดนี้เนี่ยเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้บ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็มีพื้นที่จอดรถเพียงพอค่ะ แล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัยก็มีกล้องวงจรปิดทุกชั้นค่ะ
อาเรียกว่าได้ว่าครอบคลุมนะคะเรื่องความปลอดภัยมากเลยและถ้าหากใครสนใจที่จะรับชมห้องนี้หรืออยากจะเป็นเจ้าของคนถัดไปนะคะสามารถติดต่อพี่ออมได้ที่เบอร์ที่โชว์หน้าจอได้เลยนะคะแล้ววันนี้น้ำกับพี่ออมขอฝากให้ทุกคนกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำแล้วก็พี่ออมแล้วก็ทีมงานชาว Perfect Home นะคะได้ทำซับใหม่ๆนะคะวิดีโอใหม่ๆแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดซับที่ดีๆสวยๆราคาเลิศๆทำเลทองแบบนี้ด้วยค่ะวันนี้น้ำกับพี่ออมขอตัวลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ